การทำ Pivot Table เป็นการใช้ตารางข้อมูลหนึ่งตาราง เพื่อสร้าง Report ได้หลาย ๆ รูปแบบตามที่เราต้องการ วิธีทำนะครับ ผมจะกด Ctrl T เพื่อเปลี่ยนข้อมูลตารางนี้ให้เป็นรูปแบบของ Table แล้วก็กดโอเค ตอนนี้ตารางของเรานะครับเป็น Table แล้ว จะเห็นว่ามันมี Table Design อยู่ แล้วก็ Table ของเราชื่อ Table สาม ตอนนี้นะฮะ จากนั้นผมไปที่ Insert แล้วก็ Pivot Table ที่ Pivot Table มันก็จะอ้างอิงข้อมูลที่เป็น Table สาม ตามชื่อของเราตรงนี้นะฮะ จากนั้นผมเลือกที่จะสร้าง Pivot Table ในหน้านี้นะครับ ผมติ๊กที่ Existing Worksheet แล้วก็ผมเลือกเป็นเซลล์ จี สาม กดโอเค มันก็จะมีแถบเครื่องมือตรงนี้ออกมานะครับ ก็คือเป็น Pivot Table Field ส่วนแรกนะครับ ส่วนนี้จะเป็นชื่อคอลัมน์ซึ่งจะตรงกับข้อมูลของเราซึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนถัดมาก็คือจะมี สี่ ช่องตัวนี้ มี filter คอลัมน์ row แล้วก็ value คอนเซปต์ของ Pivot Table นะครับ ก็คือการดึงข้อมูลที่เป็นชื่อคอลัมน์ลงมาใส่ตาม สี่ ช่องตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอลัมน์ row value หรือว่า filter คอนเซปต์คร่าวๆมีเท่านี้เองนะครับ ผมจะลองติ๊กที่ Product ข้อมูล Product จะมาอยู่ที่ row นะครับ แล้วก็ข้อมูลของ Product ก็จะแสดงเป็นแต่ละบรรทัดลักษณะนี้ ผมจะลองเอา quantity นะครับ กดที่ quantity quantity จะมาอยู่ที่ value นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเลข แล้วก็มันก็จะถูกกระจายข้อมูลออกมาเป็นแบบนี้ อย่างยกตัวอย่าง bag นะครับ ตัวเลขออกมาเป็น หนึ่ง หนึ่ง สี่ หมายความว่าข้อมูล bag ของเราตรงนี้ ผลรวมก้อนนี้นะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ก็คือตรงนี้ ผมลองเอาแบรนด์ใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ ผมติ๊กที่แบรนด์ จากเดิมแบ่งเป็น bag นะครับ มันก็จะโชว์ออกมาเป็นแบรนด์อีกว่าในข้อมูล bag เนี้ยมีชื่อแบรนด์อะไรบ้าง หรือว่าข้อมูลของ clothes มีชื่อแบรนด์อะไรบ้าง แล้วก็จำนวนนะครับ มันก็จะแตกออกมา ซึ่งก้อนนี้ทั้งก้อนรวมกันมันก็จะเท่ากับข้างบนตัวนี้ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ทีนี้ quantity ตอนนี้มันเป็น sum อยู่ ผมลองเอา quantity ลากเข้าไปไว้ที่ value อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมคลิกที่ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมี value field setting ผมลองเปลี่ยนค่านะครับจาก sum เอาติ๊กเป็น average ละกัน กดโอเค ค่าของมันนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เป็น average อย่างยกตัวอย่างตัวนี้ของ bag นะครับ มันก็เฉลี่ยออกมาได้เป็น สิบเก้า ตรงนี้ bag นะครับ ลองเฉลี่ยดู นี่ตรงนี้ได้ สิบเก้า ซึ่งข้อมูลตรงกับตรงนี้นะฮะ หรือว่าเราจะสั่งเป็นอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่น ผมเอา quantity ใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็ผมลองเปลี่ยนข้อมูลโดยคลิกขวาตรงนี้นะครับ value field setting นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ผมเปลี่ยนเป็น count บ้างอ่ะ มันก็จะเป็นการนับจำนวนนะฮะของ bag ว่ามันมี หก ข้อมูล ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็ลากออกไปทิ้งแบบนี้ได้เลย เอาผมลองเอาตัวสาขานะครับ branch ย้ายมาไว้ที่คอลัมน์ มันก็จะกระจายออกมาว่าสินค้าแต่ละประเภทนะครับ มีการขายที่สาขาไหนจำนวนเท่าไหร่ ผมเอา branch ออกก่อนอ่ะจากนั้นเราลองมาดูตรงนี้บ้างนะครับ มันจะมีดีไซน์อยู่ กดมาดู มันจะมี report layout นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะโชว์ได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับ มี สาม แบบ แบบ compact form แบบ outline แล้วก็แบบ tabular form ผมลองกดเป็น tabular form นะครับ จะเห็นว่าตัว product แล้วก็แบรนด์มันจะแยกคอลัมน์ออกจากกัน ซึ่งตรงนี้เราก็จะปรับได้อย่างเช่น เราจะต้องการ repeat ชื่อ product ลงมาไหม อย่าง bag เราต้องการโชว์ออกมาเป็นทุกบรรทัด clothes ออกมาเป็นทุกบรรทัดแบบนี้ เราก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ เป็น repeat all item ตรงนี้อ่ะมันก็จะโชว์แล้ว หรือว่าเราจะไม่เอา total ตรงนี้ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็เอา subtotal ออกได้ หรือว่าถ้าเราต้องการสร้าง pivot table อีกอันหนึ่งนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยกด Ctrl A เลือกตารางพื้นที่นี้นะครับ กด Ctrl C แล้วก็กด Ctrl V วางลงไปได้ อย่างตัวนี้ผมต้องการเปลี่ยนนะครับ ผมจะเอา repeat product ออกนะครับ ผมไปที่ design แล้วก็ผมเลือก don't repeat item ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ผมจะเอาชื่อแบรนด์ออกด้วย ผมเอาแบรนด์ออกไปนะ แล้วก็ผมจะขอเลือกเป็น branch นะครับ เป็นฟิลเตอร์ แล้วก็ตรงนี้เราก็เลือกได้ผมเอา Bangkok ไว้ อ่ะ แบบนี้ หรือว่าเราจะเอาเป็นฟิลเตอร์เป็นตัวอื่นก็ได้ อ่ะ เป็นเชียงใหม่ กดโอเค ข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฟิลเตอร์ที่เราเลือก คอนเซปต์หลักๆของ Pivot Table ก็จะมีอยู่เท่านี้เองครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการตกแต่งหน้าตา report ตามต้องการ อย่างเช่น โชว์ Subtotal หรือเปล่า หรือจะสร้าง Calculated Field มาช่วยในการคำนวณ กรุ๊ปข้อมูลตามที่เราต้องการ สร้าง Slicer ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปถัดๆไปครับ ผมจะสร้าง Pivot Table นะฮะ ผมไปที่ Insert แล้วก็กด Pivot Table มันก็จะมี Pop up ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ มันจะบอกว่า Pivot Table ของเราจะอ้างอิงพื้นที่ข้อมูลพื้นที่ไหน ตอนนี้มันอ้างอิงที่ เอ หนึ่ง ถึง อี สิบเก้า แล้วก็มันจะถามว่าเราต้องการสร้าง Pivot Table ที่ไหน ที่ New Worksheet หรือว่า Worksheet เดิมที่มีอยู่ก็คือ Worksheet นี้ แต่ว่ากรณีนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าการทำแบบนี้ พื้นที่ที่มันอ้างอิงคือ เอ หนึ่ง ถึง อี สิบเก้า แล้วก็มันมีเครื่องหมาย dollar sign อย่างนี้อยู่ แสดงว่าถ้าข้อมูลของเรามันเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นแนวนี้นะฮะ แนว row หรือว่าแนวคอลัมน์แนวนี้ ขอบเขตของ Pivot Table ของเรานะฮะ มันจะไม่ขยายตามไปด้วย